ช่วงนี้บ้านเราแดดแรงนะคะ และเป็นช่วงหน้าร้อนซะด้วยสิ มันก็เหมือนจะทวีความร้อนแรงขึ้นจากความรู้สึกของเรานะคะ แดดมันทำหน้าที่สร้างวิตามินดี แต่ทำไมคนไทยเราอยู่เมืองร้อนแท้ๆ เรามีปริมาณการขาดวิตามินดีสูงมาก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสังเกตทีเดียวนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ แดดเป็นแหล่งที่จะทำให้เราได้สร้างวิตามินดีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายของฟรีว่างั้นเถอะ ทีนี้ระยะเวลาของการออกไปสู่แดดเนี่ยนะคะ เขาจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ก่อนที่จะออกไปหาแดดเนี่ยนะคะ ก็จะต้องอ่าอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย แล้วก็เปิดเผยส่วนที่ควรจะเปิดเผยนะคะ โดยเฉพาะแขนขาเนี่ยเขาจะแข็งแรงปลอดภัยมากกว่าส่วนอื่นๆ มีความต้านทานสูงกว่า ทีนี้ประโยชน์ของแสงแดดมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ของเขาเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นของดีต่อสุขภาพโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ดูดซึมค่ะ เขาช่วยในการดูดซึมแคลเซียม โดยจะทำงานคู่ไปกับวิตามินเค ในการดูดซึมแคลเซียมจากอาหาร อันนี้มีประโยชน์แน่นอนนะคะ แล้วก็เด็กเล็กเด็กในวัยเรียนเนี่ย ถ้าหากว่าได้รับแสงแดดให้เขาได้เล่นกลางแจ้งบ้างเนี่ยนะคะ เขาจะลดโอกาสป่วยลงได้เยอะทีเดียวค่ะ ลดความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดค่ะ ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง นี่เป็นประโยชน์ของแสงแดดนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรารู้จักที่จะใช้ประโยชน์จากของฟรีของไม่มีค่าใช้จ่าย มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสุขภาพกายของเราแน่นอน สุขภาพกายดีใจก็ดีไปด้วย หรือสุขภาพใจดีกายก็ดีไปด้วยเหมือนกันนะคะ ลองดูกันแล้วกันว่าจะเอาอะไรมาเสริมอะไร นี่เป็นสิ่งที่บ้านเราเป็นเมืองร้อน ได้รับประโยชน์จากแสงแดดของฟรีของไม่มีค่าใช้จ่ายใช้กันเถอะนะคะ วันนี้โอ้ป้าหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้เท่านี้ สวัสดีค่ะ